สวัสดีครับเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็เจอกับป้า ni on อีกแล้วนะคะ วันนี้ป้า ni on จะพามาชม กุ้งแช่น้ำปลาใบพลูสไตล์นะคะ อันนี้เป็นอาหารของร้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากุ้งแช่น้ำปลาของร้านใบพลูจะน่ารับประทานหรือเปล่า
สาขาไหนคะอยู่ที่ไหนคะ
หน้าตาจะสวยไหม
สาขาไหนคะ
สาขา2ค่ะ on Bellflower นะคะ on ลองอยู่ในลองบีชนะคะ สาขาที่2นะคะ เพื่อนๆ อย่ามาผิดร้านนะคะ มันมีสาขา1นะคะ แล้วก็สาขา2สาขา1ขายไปแล้วค่ะ ก็เหลือตอนนี้ใบพลูก็เหลืออยู่สาขาเดียวสาขา2 on Bellflower นะคะ ถ้าใครมาที่สหรัฐอเมริกามาที่เมืองลองบีชก็อย่าลืมแวะมาทานที่ร้านใบพลูนะคะ สาขา2 on Bellflower นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกุ้งแช่น้ำปลากันค่ะ มาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตกแต่ง จานทำกุ้งแช่น้ำปลากันนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะ ทำ รูปกุหลาบค่ะ เอาไว้ตกแต่งกุ้งแช่น้ำปลานะคะ วิธีการหั่นนะคะ เราก็หั่นแบบนี้ค่ะ ใช้มะเขือเทศผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็หั่นเฉียงๆ หั่นบางๆค่ะ เฉียงๆค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาเราก็ต้องตกแต่งให้สวยงามให้ดูน่ารับประทานค่ะ ตอนนี้เราก็หั่นมะเขือเทศเสร็จแล้วนะคะ เพื่อไว้ตกแต่งจานกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ วิธีการทำมะเขือเทศเป็นรูปหัวใจ ไว้ตกแต่งกุ้งแช่น้ำปลาก็ขยายขยายเอาแบบนี้ค่ะ ให้มันยาวๆอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เริ่มม้วนนะคะ ตอนนี้ เราก็จะได้เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างของดอกกุหลาบแล้วค่ะ
ประมาณเนี้ย
ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ถ้ากุ้งที่เราผ่าหลังนะคะ เราก็จะผ่าแค่ ไม่เยอะค่ะ
นิดเดียว
ผ่าแค่นิดเดียวค่ะ
ดูหน่อยดูหน่อย
ค่ะ ไม่ต้องทำรูใหญ่ค่ะ แล้วเราก็จะ วิธีตกแต่งตัวกุ้งนะคะนี่ค่ะ แล้วเราก็ใช้หางมันเสียบเข้าไปด้านหลังแบบนี้แหละค่ะ ค่ะ ก็จะใส่แบบนี้นะคะ ก็ทำไม่ยากหรอกครับเพื่อนๆขา วิธีทำกุ้งแช่น้ำปลาให้ดูน่ารับทานสวยงามนะคะ และตอนนี้ กุ้งเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็เราก็ต้องเอากระเทียมนะคะ กระเทียมมาซอยซอยซอยค่ะ ซอยยิกยิกยิกเลยนะคะเพื่อนขาซอยบางๆนะคะ เป็นแผ่นบางๆค่ะ แล้วก็วางไปตามช่องว่างระหว่างกุ้งนะคะ
โอเคเสร็จแล้ว
ตอนนี้ก็วางเสร็จแล้วนะคะ กระเทียมวางเสร็จเรียบร้อยก็จะราดด้วยน้ำยำของร้านเราเองแหละค่ะ
น้ำยำสูตรเด็ด
ค่ะ น้ำยำสูตรเด็ดค่ะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ
ในคนธุรกิจเขาเรียกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ด
กุ้งแช่เหรอ
กุ้งแช่ค่ะ
ครับพี่
ตอนนี้กุ้งแช่น้ำปลานะคะ
ไป
และกุ้งแช่น้ำปลาเราก็เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ ป้า ni on ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขตลอดทุกๆวันเลยนะคะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ